สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับเกม Growtopia นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำของแต่งตัวนะครับที่สามารถใช้ประโยชน์ได้คุ้มเลยนะครับ ก็คืออารมณ์แบบเอาไปช่วยฟาร์มได้อะไรอย่างนี้นะครับ ว่าเราจะมาซื้อของแต่งตัวอะไรดีนะครับ ที่คือมีประโยชน์อะไรอย่างนี้เนาะก็อย่างแรกเลยนะครับผมจะพาไปดูเป็นปีกก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เลย One Wing Angel นะครับผมก็ราคาอยู่ที่ 360 ถึง 440 นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ความสามารถก็คือวางไกลนะครับ แล้วก็ทุบได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับ ก็สามารถมาหาซื้อใส่กันได้นะครับ โอเคครับเราต่อไปก็จะเป็น Ghost King Glory นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 650 ถึง 720 โบล็อกนะครับ ก็สามารถไปดูในนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีคนขายอยู่นะครับ ก็ไปซื้อตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ความสามารถมันก็คือมันจะไม่ติดผีนั่นเองนะครับ ก็ซึ่งก็มีประโยชน์ต่อการฟาร์มด้วยอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับของแต่งตัวนี้เนาะก็มาหาซื้อกันได้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ไปดูระดับต่อไปกันเลย โอเคผมก็ระดับต่อไปนะครับก็จะเป็น Cosmic Cape นะครับ ก็ซึ่งเป็นปีกที่คือมันจะสามารถ drop ของมาได้นะครับ ตอนเราฟาร์มเนี่ยมันจะ drop ของอะไรสักอย่างแล้วผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าของที่มัน drop เนี่ยคือเอาไปขายได้ได้โวนะครับ ก็มีประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยฟาร์มนะครับประมาณนั้นเนาะนะครับแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็น Hoop of s u n a n o t นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 200 ถึง 250 วัวล็อกนั่นเองนะครับ ก็ความสามารถมันก็คือมันจะวางไกลได้ขึ้นอีกบล็อกหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค ก็เป็นรองเท้านั่นแหละนะครับก็รองเท้าสีเขียวเนี่ย ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะหายากแล้วนะครับ แต่ความสามารถมันเนี่ยก็สามารถวางไกลได้อีกบล็อกหนึ่งเพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคครับ ระดับต่อไปก็จะเป็น Body Block Case นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับราคาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันไปถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาๆก็น่าจะ 10 กว่า DL ได้นะครับ ก็ความสามารถมันก็คือมันจะช่วย drop บล็อกนะครับ ให้มันเยอะๆนั่นเองนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ แต่ราคามันไม่น่าถึงประมาณนี้หรอก 4 โห 4,000 โวลนะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ โอเคผมก็ระดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Chicken Pro นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ นะครับ ก็ทุกคนก็รู้กันอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะซื้อเนี่ยหาซื้อเนี่ยเราต้องมาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีแบบว่าเป็นบอท อะไรเงี้ยแล้วก็ไปซื้อตามที่เขาขายกันนะครับ rate ราคาก็น่าอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ 575 ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ อยากซื้อของแต่งตัวเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี อยากแต่งตัวแบบไหนดีอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันมีประโยชน์นะครับ ผมก็เลยแนะนำที่ว่าจะซื้อของแต่งตัวทีเนี่ย นะครับ ก็ซื้อที่แบบ มันเรียกว่าไงดี มันมีประโยชน์แบบว่าแต่ถ้าเกิดคนที่แบบเหลือๆจริงๆนะครับ ก็สามารถ ตามใจชอบเราได้เลย นะครับ แต่อันนี้ก็ผมก็มาแนะนำนะครับว่าของแต่งตัวที่ซื้อมาแล้วเนี่ยคือได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะครับ มันมีประโยชน์ด้วยเนาะ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มันอาจจะมีอีกหลายแบบเอ้ยหลาย ไอเทมแหละนะครับที่ อาจจะช่วยแบบในเรื่องของการฟาร์มอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งมีประโยชน์อะไรอย่างงี้เนาะพวกของแต่งตัวเนี่ย นะครับ แต่ผมหามาได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ แนะนำหรือว่าแบบ พูดคุยกันได้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับว่ามีอะไรอีกนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อยากให้ทำคลิปอะไร หรือให้ทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ